โอ้ ปลาแหม ป๊าด มันหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ ปลาหนองนี่แหม เฮ้ย หว่านกินแลงก่อนนะมื้อนี้แหม หม่องนี้ละ หม่องนี้ละ เฮ้ย เซียนหว่านแหนี่ มึงบ่ฮู้บ่ ต้มบ่มื้อแลง ปิ้งวะ เผาเนาะ เผา เผา โอ้
เสื้อปนเปื้อนเล่นปานเด็กน้อยนี่ โอ้ย ปานนั้นอยากได้ผัว เด้ กูเลยงึดเด้
เอ้า แม่นหยังซุมเนี่ย
เฮ็ดอีหยัง
สูนึ่งข้าวนึ่งปลาแล้วบ่
นึ่งแต่ข้าว ปลาบ่มีให้นึ่ง
ปลาบ่มีให้นึ่ง
โอ้ กูกำลังสิเอา <laughs> สูเห็นบ่ปลา มีแต่ปลาบึกเด้นั่น ฮะ
หว่านเอาแล้วแม่
ก็หว่านเอาแล้ว สูนั่งหลังกูพี้ ถ้าเก็บ ถ้าเก็บ ถ้าเก็บเอาปลาเด้อ เฮาสิเฮ็ดหยังกินวะมื้อแลงวะ
นึ่งตั๊ว
ยังว่าสินึ่ง
ต้มดีกว่า กูว่านั่น
สินึ่ง
เมื่อกี้ก็ยังว่าสินึ่งอยู่
ต้มซะตั๊ว มันจะได้ซดน้ำ สูสิไปกินแห้งๆ จั่งใดเนาะ
นึ่งเอา เอาผักใส่นำได้ จ้ำแจ่วพร้อม ได้กินหลายอันหลายแนว
บ่ ปิ้งเอากูว่าน่ะ ปิ้งซะเนาะ
บ่ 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 เฮาอ่อมเอาซะเนาะ มันจึงหอมเครื่อง
ตีน้อย
โอ้ย ให้ได้ปลาซะก่อนเถาะ ยังบ่ได้จักโตอยู่นี่ มันสิได้บ่บุ
เขียวหวาน เขียวหวานซะนะ
มึงเบิ่งทรงอ้ายมึงแน่ ทรงคือสิแหบ่ลงน้ำนี่
โอ้ย อีห่านี่ปากบ่ดี คนกำลังสิหากิน เดี๋ยวกูสิหว่านแล้วเด้อ <laughs> โอ้ย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วบ่รอด
บ่รอดดอก
สูฮู้จักกูบ่ กูนี่เซียนหว่านแหอันดับ 1 ของประเทศไทย
ป๊าด เอาไว้ขายจัก 2 โลเด้ออ้ายเขย เผื่ออีน้อยนำ 2 โลเป็น 4 โล
โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย เว้าลางบ่ดีแล้วมึงนี่ เอา ถ้านั่งถ้าลุ้นเด้อ ถ้าลุ้น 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 เอ้ย
สิได้กินบ่นะ
โอ้ย แชมป์เนาะ สูนั่งลุ้น สูนั่งลุ้นโลดเด้อ
น้อย น้อย มึงเบิ่งอีหยัง
แสง มึงอยากเห็นหมากกิโตยบ่
หมากกิโตยอีหยัง
เออ เดี๋ยวกูจะให้เบิ่ง
อันใดอะ เอา อีนี่คือเฮ็ดเป็นจังซั่น เอา อีน้อยมึงเฮ็ดหยัง
เออ โอ้ย ซุมห่านี่ สูเฮ็ดหยังนี่เนี่ย โอ้ย นี่หยอกกูแต่น้อยๆ เออ อีน้อย อีห่ามึง สูอยู่ดีๆ ดู สูสิกินบ่ปลาน่ะ
กิน กิน
กิน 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 บ่กลัวแล้ว บ่กลัว
กินแล้วอยู่ดีๆ นั่งดีๆ
บ่กลัวแล้ว บ่กลัวแล้ว
วางลงไม้นั่นน่ะ อุ้ย เอาเด้อ เอาเด้อ สูเด้อ โอ้ย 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 ซุมห่านี่
กูว่าแล้ว
มากวนกูหลาย สูบ่ต้องสแต็ก สูบ่ต้องสแต็ก
กูว่าแล้ว อ้ายมึงน่ะแหบ่ลงน้ำ
มึงแหย่หยังดากกูเนี่ย หือ
อีน้อย อีน้อยว่าเบิ่งบาจิโตย
บักจิโตยอีหยัง
อีน้อยว่าอยู่นำเจ้ามีบาจิโตย
กูบ่มี
เบิ่งดูอยู่ในนั้นน่ะ
เฮ้ย โอ้ย ซุมผีปอบเอ้ย สูอยู่นี่ละ อยู่นี่ สูอยู่นี่ สูบ่ต้องอยู่นี่ สูบ่ต้องไป โอ้ ไปก่อนเด้อ กูไปก่อนเด้อ
มาช่วยได้แม่
บ่
โอ้ อีน้อยเป็นย้อนมึงอะแหละ มึงอยากเบิ่งบาจิโตยแล้วน่ะ
ไป กูจะพาน้องไปเบิ่งบาจิโตย
ไป ไป ไป
เอาเกิบกูน่ะ